สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันอีกแล้วเนาะกับช่องฟ้าใส วี เค เด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส วี เค พะนะ มื้อนี้สิมาต้มปลาร้าใส่ส้มตำค่ะพี่น้อง ต้มแล้วปลาร้ายังร้อนๆอยู่ฟ้าวใส่ส้มตำโลดค่ะ ถ้าพี่น้องชอบก็เอาไปเฮ็ดตามเด้อค่ะ บ่หวงค่ะ เบิ่งแล้วเอาไปเฮ็ดตามได้เลยบ่มีหวงสูตรค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นอันหอมดองเนาะค่ะบ่มีกระเทียมดองค่ะ ใส่หอมดองแทนค่ะ พี่น้อง ใส่วัตถุดิบเท่าที่มีเด้อค่ะ อยู่เมืองนอกมันหายากเนาะ เอาตอนมันมา เอาตอนมันมาปั่นเด้อพี่น้อง ปั่นแล้วก็สิเอาไปต้มค่ะ น้ำมันก็เอาไปเทใส่ในน้ำปลาร้าได้เลยจ้ะ ข้อยก็สิปั่นนี่แหละ เพราะว่าหอมมันเฮ็ดให้หวานเนาะค่ะ บ่มีกระเทียมดองใส่วัตถุดิบธรรมชาติเด้อพี่น้อง เท่าที่มีค่ะ มีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ มันหายากค่ะ เห็นบ่ค่ะ ปั่นส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอแล้ว นี่ล่ะค่ะ ได้ประมาณนี้ล่ะ แล้วเราก็ไปเอาปลาร้าเนาะ ปลาร้าข้อยยังบ่ทันได้เป็นดีเด้อพี่น้อง แต่ข้อยฟ้าวแหม ข้อยบ่มีปลาร้ากินแล้ว ข้อยเลยฟ้าวเอามาใส่ ดำดีคักขนาดค่ะ ใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวก่ำค่ะพี่น้อง ข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวดำค่ะ อันเดียวกันค่ะ ดำดีดีพี่น้องเอ๋ย ดำละหอมพร้อมเด้ค่ะ บ่แม่นว่าบ่หอม ดำละหอมค่ะ ตักปลาร้าใส่โลดค่ะ บ่มีสูตรเด้อค่ะ สิต้มเท่าใดก็ตักไปค่ะ ไปมีการเติมเพิ่มเติมเอาทีหลังพร้อมค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าใส่ส่ำนี้แล้วเลยเด้อค่ะ ข้อยก็ตักไปก่อน ข้อยกะว่าสิต้มส่ำนี้ค่ะ ตักไปก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเพิ่มไปเติมเอาทีหลังค่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีสูตรค่ะ เฮ็ดไปโลด ว่าแต่รู้แต่แนวใส่ อยากใส่หยังก็ใส่ไปค่ะ ปรุงรสชิมเอาค่ะพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดส่ำนี้ล่ะค่ะ ปลาร้าข้อยยังบ่ทันได้เป็นดีพี่น้อง โตมันยังแข็งอยู่ โตมันยังบ่ทันได้อ่อน ต้องรอ อันนี้หัวแต่ได้สองเดือนหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันหอมหอมเด้อพี่น้อง หอมข้าวคั่วค่ะ เอามาตั้งไฟค่ะพี่น้อง ข้อยก็สิตั้งไฟ แล้วข้อยก็สิเอาอันหอมบดที่เราปั่นไว้น่ะค่ะ เอามาใส่ไปเลย ใส่ไปเบิดโลดค่ะ ถ้าบ่พอค่อยเติมน้ำปลาร้าอีกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองก็ได้น้อยน้อยดอกพี่น้อง จักสิพอบ่พอ ถ้าบ่พอก็ใส่สอง แต่ว่าพออยู่ดอกค่ะ ใส่อันขวดเดียวนี่ล่ะ พออยู่ เห็นบ่คะ น้ำปลาร้ามันน้อยค่ะนี่ เดี๋ยวไปเพิ่มน้ำปลาร้าอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอันจะค่อยเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเอาอันผงชูรสมาใส่ก่อนค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสไปก่อน ใส่ตามชอบอะค่ะพี่น้อง ของข่อยก็ใส่ไปประมาณขอบ่ถึงครึ่งบ่วงดอกค่ะ น้อยเดียว อืม ใส่น้ำเปล่าค่ะ เติมน้ำเปล่าไปแน่ เพิ่มอันเดี๋ยวค่อยไปลักเพิ่มอันนี้ก่อน เพิ่มปลาร้าจักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่แหละค่ะ เพิ่มมาแล้ว แล้วก็ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ รอให้มันเดือดเนาะ ถ้ามันเดือดก็ตักฟองถิ่มเด้อค่ะ ฟองที่มันมีอยู่ข้างหน้านะคะ ตักถิ่มไปโลด บ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตักไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มไปได้เดือดจักหน่อย อันนี้ข่อยต้มมาได้สักพักแล้วข่อยลืมกดวิดีโอแหมพี่น้อง ยังดีตัวทันได้เห็นนี่ ไคอยู่ อันนี้ต้มมาได้สักพักแล้วค่ะพี่น้อง ข่อยก็เติมปลาน้ำปลาร้าไปเรื่อยล่ะ แล้วก็คนแด่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นข้าวค่ะ ปลาร้าข่อยมีแต่ข้าว ถ้าบ่คนมันสิไหม้หม้อเด้อค่ะ ข้าวมันสิอยู่ข้างล่าง เราต้องคนไปเรื่อยๆค่ะ ให้ข้าวมันสุก ระหว่างนี้ข่อยก็สิต้มอันน้ำอิหยังเกาะ อันน้ำยาปรับผ้านุ่มไปนำค่ะ ดับกลิ่นพี่น้อง ได้ผลอยู่ ต้มไปเรื่อยๆ อันกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็ออก กลิ่นปลาร้าก็ออก หอมห่วยๆพี่น้อง กันเพื่อนบ้านด่าเด้เนาะ พ่อใหญ่อยู่บ้านก็จ่มอยู่เด้ ว่าบ่จ่มก็ได้ น้ำยาปรับผ้านุ่มช่วยได้จ้ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้ต้มเสร็จแล้วพี่น้อง ได้ประมาณนี้ล่ะ ต้มแล้วก็มากรองเด้บัดนี้ กรองเอา บี้ๆไปเรื่อยๆ กรองไปเรื่อยๆพี่น้อง อืม ปลา ปลาตอนปลาเราเปื่อยดีมันก็นัวพี่น้อง มันสินัวเข้ากันเบิดเลย บ่ต้องปรุงหยังหลายก็แซ่บ ก็ปรุงส่ำนี้ล่ะค่ะ ข้อยปรุงส่ำนี้ล่ะ กรองไปค่ะ กดๆบีบๆไปค่ะ คั้นเอาน้ำมันออกให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เสียดายมัน ตอนปลามันก็อยู่นี่แหละค่ะ คั้นเอา บีบเอา อย่าลืมเด้อค่ะ เคล็ดลับดับกลิ่นปลาร้าได้ดีที่สุดคือต้มน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่น้ำเปล่าแล้วก็ต้มพร้อมกันไปเลยค่ะ มันสิดับกลิ่นกลิ่นเหม็นของปลาร้าได้ดีค่ะ มันสิหอมค่ะ บ้านก็สิหอมค่ะพี่น้อง เจ้าก็สิบ่ถูกจ่มนะคะ แล้วแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้แหละ นัวดีขนาดพี่น้อง เข้มข้นและนัวดีมาก วิธีการเฮ็ดปลาร้ามาอันเตรียมปลาก่อนเฮ็ดปลาร้าไปเบิ่งได้ที่ อี พี เจ็ดสิบสาม และ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้เลยจ้า แล้วค่อยเอามาต้มเด้อค่ะ วิธีเฮ็ดข่อยก็เฮ็ดตามภาษาข่อยนี่แหละค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วแซ่บ กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้เด้อค่ะ เพื่อมีคลิปหยังดีๆ มีประโยชน์ต่อพี่น้องก็สิได้มีประโยชน์ต่อกันเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ